ไอ
ได้เหรอคะพี่
รู้ไหมอ่ะว่าที่ทุ่งนาของเราอ่ะน้ำท่วมนะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่
งั้นเอาอย่างนี้นี่มันหลายวันแล้ว วันนี้เราจะพาไปดูทุ่งนากันนะว่าน้ำจะลดหรือยังแล้วเราก็จะไปดูต้นข้าวด้วย
ค่ะ
เราไปกันเถอะ
หนูจะไปหาถุงกับร่มนะ
แต่พี่ไปหาถุงก็ได้ หาร่มก่อนเลย
เดี๋ยวจะไปหาร่มนะ
เฉาะช็อต น้ำนิ่งน้ำไหล
น้ำขึ้นจะไปยังไงล่ะพี่ Oh no! Oh no! นี่ค่ะแล้วก็จะไปที่ทุ่งนานะคะ
ครับวันนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับก็เลยพาลูกๆมามาเที่ยว ดูธรรมชาติมารู้จักว่าเวลาฝนตกน้ำท่วมเป็นยังไงว่าเราต้องช่วยกันดูแลธรรมชาติใช่ไหม
ค่ะ
โอเคอ่ะยื่น ธรรมชาติสวยงาม
ค่ะ สวยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเดี๋ยวเราไปดูธรรมชาติกันเนาะว่าเป็นยังไงใช่ไหม เราไปดูจุดอื่นๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างไป
นี่ถ้าปล่อยมันจะหนักขี่อย่างเดียว
เยี่ยมมากเลยค่ะ
นะครับ อันนี้ที่ตำบลแม่ป่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับเรา มาชมธรรมชาติมาหลังที่ฝนตกมาประมาณ ห้าหก วันไม่หยุดเลยครับ
ใช่ค่ะตกหนักมากเมื่อวาน
ตกร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่เราใช้จักรยาน
ไฟฟ้า
ไฟฟ้ามากัน
ชอบมากเลยเหมือนนั่งก้อนเมฆ
สามโถ เหรอ
ไม่มีเสียงนะคะ เหมือนนั่งเหมือนนั่งพระอาทิตย์
เหรอไม่รู้ว่าเสียงจะโอเคหรือเปล่าแต่
เสียงแบบ
เออมาเที่ยวธรรมชาติกันวันนี้
ไม่รู้ว่าในกล้องจะ เราก็จะไปทุ่งนาไปถ่ายรูปนะคะ
เราก็จะไป
บาย
นี่สวยมากเลยค่ะ
สวยมาก
อ่ะไปเลยไปเลยไปตรงที่หัวคะนาไปดูว่าเออนี่นะต้นข้าวเป็นอย่างนี้นะรู้จักไหมเนี่ย
รู้จักค่ะต้น
เป็นไงต้นข้าวเป็นไง
ต้นข้าวที่เรากิน
มันจะเป็น เม็ด
เหรอ
นะคะ
แล้วหนึ่งต้นกว่าจะได้หนึ่งเม็ดนี่
ยากมาก
ยากมากตัวเองก็กินไม่หมดจานใช่ไหม
หนูกินหมดไอกินไม่หมด
อ้าวอ่ะดูเดี๋ยวดูต้นข้าวที่ดูต้นข้าว อ่ะดูต้นข้าวไอ้มาดูต้นข้าว
ยังไม่ออกเลยค่ะ
นี่นี่มาดูต้นข้าวนี่
เฮ้อ
ต้นข้าวเป็นไงลองบอกเพื่อนๆดิ
ต้นข้าวต้นข้าวมันจะเป็นเป็นเม็ดเม็ดสีเหลืองเหลืองเขาที่มันเป็นสีขาวเพราะว่า
เนี่ยข้าวเป็นไงแนะนำดิ
ที่มันเป็นสีขาวเพราะว่าชาวนาเอาไป ย้อมสีขาว
<laughs> ไม่ใช่ย้อมสี เอาไปสีเอาไปโม่เอาไปสี เอาต้นข้าวโอ้สวยธรรมชาติมากเลยอ่ะหนูคิดว่าข้าวเป็นยังไงเราบอกพ่อดิ
ข้าวเป็นเม็ด
ข้าว
เนี่ยเนี่ยต้นมันเนี่ยมันเป็นยังไงมันคืออะไร
เป็นเหมือนต้นกล้า
อ่า
แล้วก็ ก้านมันจะยาวๆแบบ
เอออธิบายอีกสิ
พอข้าวออกเป็นเม็ดๆแล้วชาวนาก็จะเก็บอย่างนี้ค่ะ ถ้าเป็นโตๆกว่านี้ชาวนาก็จะเอาไปโม่
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้
อันนี้ใช่ไหม
น่าจะใช่อะค่ะ
เนี่ยนะใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อันนี้มันต้นหญ้า <laughs> นี่ต้นข้าวเป็นต้นนี้นะครับเขาจะหว่านแล้วก็ ไปทุ่งหญ้าเยอะแยะ เหรอจะมีปูกับปลาไหมเนี่ย
น่าจะ
เหรอในน้ำมีปลาในนามีข้าวไหม มีมีดูเดินดูเดินไม่เคยเดินทุ่งนานะเห็นไหมกระดองกระเด้งอะนะเห็นไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยตก
เคยเดินที่ไร่
<laughs> ถ้าตกตกหัวทิ่มเด้อ โอ้โหสดชื่นไหมลูก
สดชื่นมาก
อ่าหันมาหันมาสดชื่นหน่อยหันมาสดชื่นหน่อย สดชื่นอ่ะไปเผื่อจะเจอปูสักหนึ่งตัวดูดิ
ปูมันขึ้น หนูเคยจับ
สองสาม
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
ไปไปดูซิไปดูซิมันคือเสียงอะไร
มันมันเป็น
เสียงมันเป็นยังไง
เป็นอัพ
แอบแอบเหรอ
มันก็เป็นอย่างเงี้ย
อ่ะซี่ก็เดินไปซี่ดินมันแข็งไม่เป็นไรหรอก <laughs> ไปสิอิงก็ไปสิเออไปถึงหัวคะนานู้นเลยนี่เขาเรียกว่าหัวคันนาเข้าใจไหม
หัวขนาด
เออหัวคันนา
ไปทางไหน
มันหาไม่ได้แล้วนะทุ่งนาเนี่ยไหนเสียงอยู่ไหนลองหาดิ มันดิอ่ะไปดูดิมันได้ยินแอบแอบตรงไหน อ่ะดูดิหาดิอยู่ตรงไหน
เฮ้ยตรงนู้น
ไหนไหนไหน จับมาให้ได้ดิน่าจะเป็นอะไร
จับแต่หนูจับด้วย
ไปดูดิจะเป็นอะไรตัวอะไรตัวอะไร ไหนไหนไหน
เนี่ย เห็นน่ะมันเป็นนางรบอะแม่
ไหนไหนไหน
ตรงนี้มันขยับขยับ
เป็นเขียดหรือเป็นกบ
หนูว่าเขียดค่ะ
ฮะ
หนูว่าเขียด
อ่าลองดูดิ
หรือไม่ก็
เดินดูดีๆนะลูกมันจะมีปูด้วยนะหาปูเห็นไหมลูกเสียงนกก็มีเสียงอะไรก็มีมันช่างสดชื่น